เนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายแล้วตั้งได้เลยค่ะนี่แหละ
ตอนนี้น้องเขาผิดหวังเลยคิดว่าคนแก่
ค่ะ
นี่เราที่สมาคมมีคนวุ่นวายมากกว่านี้นะ โอกาสจะเป็นดาว TikTok นะครับตอนนี้
เขาไม่อาจขวางสายทางที่ทำได้
ความหวังยังถึงใคร เก่าตายมีใหม่เสริมนี่เราที่สมาคมมีคนวุ่นวายมากกว่านี้นะ
ชีวิตที่ผ่านพ้น มีลบยังมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่า รักเราไม่ก่อนไม่แปลงแยง รักเราละลายกระจายในท้องชน ทั่วทุกคนตลอดกาลเขาไม่อาจขวางสายทางที่ทำได้
โอกาสจะเป็นดาว TikTok นะครับตอนนี้ ความหวังยังถึงใคร เก่าตายมีใหม่เสริม
ชีวิตที่ผ่านพ้น มีลบยังมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักเราไม่คอนไม่แปลงแยงนาย รักเราละลายกระจายในท้อง
ผู้ทุกคนตลอดกาล ขอบคุณทุกท่านนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ ครับ ครับ โอเคครับ พรุ่งนี้มาทานข้าวด้วยกันนะครับ